โอมตำราจงมา สวยครับ มาแล้วครับ โอ้โห โอเคครับ สวัสดีครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ที่สุ่มนะครับ สุ่มหนึ่งหมื่นแสงนะครับ หาเพียววานิลานะ คืออย่างเกลือเลยครับ epic ไม่มาเลยนะครับ อ่ะ ก็ผมคิดว่า อ่ะ เดี๋ยวเอาเพชรมาถลุงสมบัติดีกว่านะครับ เดี๋ยวถลุงสักประมาณ สามหมื่น เพชรนะครับ มาดูกันว่าจะได้สมบัติกี่ชิ้นนะครับ อ่า ตำราจะออกหรือเปล่านะครับ อ่ะ โอเคครับ ก็ไปเริ่มมันเลย เดี๋ยวสุ่มฟรีก่อนนะ ห้าครั้ง โอเค รัวๆไปเลย โอเคครับ ได้ลูกกวาดมา โอเคครับ รอบแรกก็ได้ลูกกวาดมาแล้วนะครับ อ่ะ ต่อครับ โอเค เขียวมาครับ โอเค หนังสติ๊กครับ อ่า สมบัติผมว่าจำเป็นนะ เพราะว่ายิ่งสมบัติเยอะนะครับ เราก็ อ่า ยิ่ง อ่า เคลียร์มอนเคลียร์ด่านได้ง่ายขึ้นนะ อ่ะ ต่อครับ ไอศครีม โอเค เคียวมาสวยครับ โอเค เคียวมาอีกแล้วครับ อ่ะ เดี๋ยวสุ่มเศษให้หมดก่อนนะครับ โอเค เคียวมาอีกใบหนึ่ง ยันนี้ไม่ได้ใช้นะ โอเคครับ หนึ่งพันเพชรแรกครับ โอเคครับ ตำรามาครับ สวยครับ โอเค เคียวมา โอเคครับ ตำรามานะ ขออีกสามใบได้ไหมอะตำรา <laughs> อยากได้เลเวลห้า ไอศครีม โอเค รอบนี้ เกลือนะครับ อ่ะ ต่อ โอเค เกลือนะครับ <laughs> ไอศครีมนี่ออกรัวๆเลย อื้อหือ โอ้โห รอบนี้ไม่ได้อะไรเลยนะ อ่ะ นาฬิกา โอเคครับ หนังสติ๊กมานะ โอ้โห ตำรา ขอเป็นตำราพิศึกได้ไหม โอ้โห พูดถึงก็มาเลยครับ ดวงอย่างดี ขาดอีกสองชิ้นครับ ก็ได้เลเวลห้าแล้ว ขออีกสองชิ้นนะ ขอตำราอีกสองชิ้น โอเคเคียวมาครับ เคียวมาสวย ขอตำราขอตำรา โอเค ยาวๆเลย ตำราตำราตำราจงมา ไปลุยต่อ โอ้โหตกใจคบเพลิงมา <laughs> นึกว่าตำรา อ่ะต่อครับ ลูกกวาด โอ้โห เมือกป้องกัน เคียวมาครับสวยครับ โอ้โหมาอีกครับสวย double เคียว <laughs> โอ้โห triple เคียวครับ สวยครับรอบนี้ ขอตำราได้ปะ โอเคหนังสติ๊กหนังสติ๊กก็ ใช้ได้อยู่นะ โอเคเคียวมาครับ ไอศครีม โอเคเคียวมาอีกครับ อ่ะต่อ ขอตำราได้ปะ โอเคเคียวมาสวย โอเคสวยตำรามาอีกใบครับ มาอีกชิ้นนะ ขออีกชิ้นหนึ่งขออีกชิ้นหนึ่ง จะได้มีกำลังใจ เลเวลห้า ขออีกชิ้นหนึ่งนะ ขออีกชิ้นหนึ่ง หนังสติ๊ก ไป ต่อ ขอตำราอีกชิ้นหนึ่งครับ โอเคลูกกวาด ไป ยาวๆ ขอตำรานะตำราตำราตำราจงมา อือหือผมก็ตกใจคนนก โอเคเพชรก็จะหมดแล้วนะครับ <laughs> ขอตำรานะตำราตำรา โอมตำราจงมา โอมตำราจงมา สวยครับมาแล้วครับ โอ้โห รอบนี้ถือว่าไม่เกลือสมบัตินะครับตำราก็มาครบแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่เกลือนะ ก็อืมเอายังไง ผมว่าผมพอดีกว่านะ เพราะว่าตำราครบแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปอัพกันเลย ตำราก็ เลเวลห้าแล้วครับ นี่ครับ ไม่เกลือนะครับ อ่าสุ่มสามหมื่นได้ตำรามาสี่ใบถือว่าไม่เกลือนะ สี่ชิ้นนะครับ อ่ะแล้วก็เคียวครับ โอเคเคียวเลเวลเก้า เคียวขาดอีกหนึ่งชิ้นอ่ะ อ่าหนังสติ๊กก็ขาดหนึ่งชิ้นอ่ะ เอายังไง อืม ขอสักนิดแล้วกันนะ ขอเคลียร์กับกับหนังสติ๊กแล้วกัน โอเค ไป โอเคหนังสติ๊กครบแล้วครับขอเคลียร์ขอเคลียร์ โอเคหนังสติ๊กครบแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปแลก ฟรีก่อนนะกัน อ่ะสักสิบตัวครับ หกร้อยแม่เลท ไป ขอเคลียร์ขอเคลียร์อย่างเดียวตอนนี้ โอเคหนังสติ๊กมาแล้ว อ่ะ โอเค ไอศครีม ไม่มานะ อ่ะ แลกต่อแลกต่อ อ่ะสิบห้า ไป ยันมา ขอเคี้ยวได้ไหมอ่ะเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว โอ้โหกิ่งศักดิ์สิทธิ์มา โอ้โหขนนกมา โอเค โอเคเคียวมาสวยครับจบภารกิจแล้วนะครับ ก็รอบนี้นะครับไม่เกลือนะครับ ถือว่า mission complete นะได้ตำรามาสี่ใบ ผมว่าก็ไม่เกลือแล้วนะครับ ก็ อ่าไปเกลือ อ่าคุกกี้นะครับแต่ไม่เกลือสมบัตินะก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ